ค่ะ มาเจอกันในคลิปนี้ค่ะ อ่ะ ได้บนไปแล้วแนวทางของพ่อกล้วย อาจจะบาเอาเลขล่างมาฝากนะคะ เดี๋ยวจะเอาเลขดับของพ่อกล้วยให้แคปหน้าจอนำ เพราะว่าหลายๆ คนที่ติดตามพ่อกล้วยก็ยังสิบ่ได้เห็นเบิดเนาะ แล้วก็หลักหน่วยแม่นๆ ของพ่อกล้วยด้วยนะคะ อันนี้เป็นหลักหน่วยแม่นๆ ของพ่อกล้วยนะคะ 4 3 6 8 นะคะ พ่อกล้วยเน้นไปที่ 8 เนาะ เดี๋ยวหาเลขดับให้ก่อนเด้อค่ะเด้อ นะคะ เดี๋ยวหาเลขดับให้ก่อน แล้วเราก็จะมาเอาเลขล่างนะคะ ของคุณพ่อกล้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องภูผาชาแนลนะคะ ชบาพารวยด้วยนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องและก็ทีมงานนำเด้อค่ะเด้อ ฝากตอนกันนะคะ เดี๋ยวก่อนเด้อ ชบาว่าจับอยู่นะ ว่าแบบเนาะ อ่ะ โอเคค่ะ ดับล่างนะคะ อันนี้ดับล่างของพ่อกล้วย แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะเด้อ นะคะ เพื่อเป็นการบ่ซ่าเนาะ ว่าชบาจะได้สรุปเลขวิ่ง เลขวิ่งให้ทุกคนอยู่นะคะ ว่าชบาสิได้สรุปเลขวิ่งให้อยู่นะคะ อ่ะค่ะ มาจะละชบาเอาให้แคปไปดับบนนะคะ อ่ะ แคปดับบนนะคะ เพราะว่าชบากำลังเปิดเบิ่งข้อมูลที่พ่อกล้วยส่งมาให้อยู่นะคะเนาะ ที่หยุด บ่ได้ยินเสียงชบาไปนะคะ เดี๋ยวดูนะคะ สายกับเข้าหลายหลายค่ะ แฮ่งเลข แฮ่งใกล้มื้อเลขจะออกนี่ สายก็แฮ่งเข้าหลายเนาะ บางคนก็เพิ่นก็ติดตาม บ่เห็นกันในช่องยูทูบแหน่จั่งซี้นะคะ อ่ะ โอเคค่ะ จะจวดกันโลดนะคะเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เลขดับบนนะคะ ดับตัวตรงนะคะ แล้วก็เลขดับล่างนะคะ ตัวตรงนะคะ หลักหน่วยบนของพ่อกล้วยนะคะ สูตรนี้แม่นเด้อค่ะเด้อ น่าติดตามอยู่นะคะ แล้วก็แนวทางนะคะ เลขบนของพ่อกล้วยนะคะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อ่ะ ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวชบาขออนุญาตเก็บข้อมูลก่อน เดี๋ยวสิได้มาสรุปละเลขวิ่งให้ทุกคน เอาเลขล่างนะคะเนาะ มีหลักสิบ หลักหน่วย แล้วก็เลขวิ่งนะคะ แล้วก็จับคู่บ่หลายคู่นะคะ เลขน่าติดตามนะคะ พ่อกล้วยเนาะ พ่อกล้วยค่ะ อันนี้ฉบาถ่ายทำคลิปในช่วงเช้าเด้อค่ะเด้อนะคะ เพราะว่าต้องรีบนะคะ มื้อนี้ต้องได้ฟ้าวตัด ถ่ายทำคลิปแล้วต้องได้ไปตัดต่อคลิปอีกก่อนนะคะ ตัดต่อคลิปแล้วก็จะสิได้โหลดลงใน YouTube เนาะ จั่งสิได้แต่งภาพปกปล่อยคลิปนะคะ มันก็เป็นมื้อสุดท้าย ฉบาอัดคลิปพ่อกล้วยแล้วจะต้องฟ้าวสรุปเลขวิ่งให้ทุกคนนะคะ ถ้ามีสายด่วนหรือว่าสายก่อนมื้อเลขออกนะคะ มาก็จั่งได้มาเฮ็ดตามหลังเอาเนาะ คือตอนนี้ทุกคนก็รอฉบาสรุปเลขวิ่ง ต้องฟ้าวเฮ็ดนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะ ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อ เข้ามาติดตามฉบาก็เป็นกำลังแรงใจกันจนฮอดพุ้นละค่ะ 8 นาทีคือเก่านะคะเนาะ เวลาที่สวยงามนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ มันต้อง 10 นาทีนะคะ แต่ว่าฉบาก็เลย บางครั้งมันก็มีคลิป 10 นาทีอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนน้อยที่จะฮอด 10 เนาะ ขอแต่ว่าให้ถึงเกณฑ์ทาง YouTube ก็พอนะคะ เลขวิ่งค่ะ เลขวิ่งคือ 5 กับ 7 นะคะ เลขวิ่งคือ 5 กับ 7 ค่ะ เลขวิ่งคือ 5 กับ 7 นะคะ หลัก 10 ค่ะ หลัก 10 10 ก็จะมี หลัก 10 ก็จะมี 5 กับ 6 นะคะ หลัก 10 คือ 5 กับ 6 ด้วยค่ะเด้อ หลักหน่วยนะคะ โอ้ รอบนี้ให้ทุกคนมันหมานเด้อค่ะ อย่าออกเถาะเลขดังเนาะ สงสารผู้ซื้อนะคะ ฉบาขอภาวนาให้เลขดังอย่าออกนะคะ ดังแฮงคัก 2882 นะคะ เพราะว่าทุกคนซื้อบ่ได้ ให้ออกโตที่มันบ่ดังที่ทุกคนซื้อได้นะคะเนาะ สิได้มีเงินกันนะคะ เลขดังอย่าออกเถาะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าออกมามันกะทุกคนกะบ่ได้คือเก่า เพราะว่าเฮาซื้อกันบ่ได้ หลักหน่วยมี 0 มี 2 มี 6 ให้มันออกเลขโตบ่ดังโลดค่ะ ทุกคนจั่งสิซื้อได้ อ่ะ โอเคค่ะ เลขวิ่งมี 5 มี 7 นะคะ หลัก 10 มี 5 กับ 6 หลักหน่วยมี 0 มี 2 มี 6 มี 7 นะคะ อันนี้คือหลักหน่วยของพ่อกล้วยเนาะ อ่ะ จับคู่ค่ะ จับคู่จะมี 50 52 57 นะคะ แล้วก็ 56 นะคะ แต่ว่าตัวเน้นจะเน้นไปสามคู่นี้เด้อค่ะเด้อ นะคะ ตัวเน้นเน้นไปสามคู่นี้ ที่พ่อกล้วยวงเล็บไว้เนาะ เดี๋ยวชบาจะเปิดให้เบิ่งที่พ่อเพิ่นส่งมาให้เนาะ โอเคค่ะ แคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ นี่ค่ะ พ่อกล้วยเพิ่นส่งมาให้เด้อค่ะ อันนี้ค่ะ พ่อกล้วยส่งมาให้นะคะ เห็นไหมคะ ตามนี้เลยนะคะ พอวงเล็บไว้มี 50 52 แล้วก็ 57 นะคะ ที่วงเล็บไว้เป็นตัวเน้น ตัวนี้จะเป็นตัวรองเนาะ อ่ะ ชัดเจนนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ อ่ะ ให้โชคให้หมานกันเด้อค่ะเด้อนะคะ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจให้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ กราบขอบคุณขอบคุณนะคะ คุณพ่อกล้วยนำนะคะ ที่บ่ลืมทางช่องเนาะ ส่งบ่ว่าจะเป็นเลขดับ เลขวิ่งนะคะ เลขล่าง เลขบน เลขลาวพัฒนานะคะ ก็ยังคิดฮอดนะคะ ทีมงานทางช่องเฮาได้ส่งแนวทางดีๆ มาให้อยู่ตลอดนะคะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณนะคะ พี่ๆ น้องๆ นะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้ชบานะคะเนาะ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ให้กำลังแรงใจกันตลอดมานะคะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะคะ อ่ะ สุดท้ายนี้ขอให้โชคหมานร่ำรวยกันเด้อค่ะเด้อ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ